สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารปัจจัยด้านการลงทุนและรายงานสภาวะตลาดหุ้นรอบโลก กับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner จำกัด ประจำสัปดาห์ที่ 29 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน 2566 ครับ มาเริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนนะครับ หลังจากขานรับกับปัจจัยบวกความคืบหน้าในการเจรจาปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐ ล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ได้บรรลุข้อตกลงขั้นสุดท้ายในการปรับเพิ่มเพดานหนี้แล้วเมื่อช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม ตามเวลาของสหรัฐ ซึ่งจะช่วยให้สหรัฐสามารถหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ครั้งประวัติศาสตร์ ก่อนจะผลักดันนำร่างกฎหมายดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาเพื่อให้สภาคองเกรสอนุมัติ ก่อนที่จะถึงกำหนดเส้นตายในการผิดนัดชำระหนี้ในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ครับขณะเดียวกันความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นยังถูกสนับสนุนจากการรายงานงบการเงินของหุ้น NVIDIA ที่ออกมาดีเกินคาด สร้างเซนติเมนต์เชิงบวกให้กับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่เป็นผู้พัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือ AI รายอื่นๆด้วยครับมาที่ด้านตลาดหุ้นยุโรปนะครับยังคงเห็นสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มขึ้นขานรับกับปัจจัยสนับสนุนการที่บรรดาบริษัทขนาดใหญ่เปิดเผยผลประกอบการในไตรมาสแรกแข็งแกร่งเกินคาดแม้เผชิญกับเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นขณะที่ภาพรวมการซื้อขายในตลาดหุ้นจีนนะครับช่วงนี้ยังคงถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์หลังจากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารัสเซียและจีนได้มีการลงนามในข้อตกลงทวิภาคีโดยทั้งสองประเทศให้คำมั่นว่าจะกระชับความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดแม้ว่าชาติตะวันตกจะวิพากษ์วิจารณ์ความสัมพันธ์ของจีนและรัสเซียภายใต้การทำสงครามในยูเครนที่ยังคงทวีความรุนแรงส่วนสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนะครับที่แม้ว่าในระยะสั้นจะปรับตัวลดลงท่ามกลางแรงกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐและการแสดงความเห็นของเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่ส่งสัญญาณสนับสนุนให้เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อสำหรับคำแนะนำของทีมผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner จำกัด เผยถึงมุมมองการลงทุนในสัปดาห์นี้ว่าแม้ราคาทองคำจะถูกกดดันจากการส่งสัญญาณการกลับมาแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐแต่ด้วยภาพการเคลื่อนไหวของราคาทองคำโดยรวมยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นจึงมองเป็นโอกาสทยอยสะสมกองทุนรวมทองคำที่มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนโดยกองทุนเด่นที่แนะนำได้แก่กองทุนเปิด KGO-A ชนิดสะสมมูลค่าและกองทุนเปิดไทยพาณิชย์โกที่มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนและธีมการลงทุนในกลุ่มตลาดหุ้นนอร์ทเอเชียหรือเอเชียเหนือเนื่องจากมี valuation ที่น่าสนใจโดยกองทุนเด่นที่แนะนำได้แก่ SCB AEM หรือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Asian Emerging Market Fund เช่นเดียวกับตลาดหุ้นเวียดนามนะครับที่เริ่มมองเห็นโอกาสเข้าสะสมลงทุนได้โดยกองทุนเด่นที่แนะนำได้แก่ ASP เวียดหรือกองทุนเปิด Asset Plus เวียดนาม Growth Fund ครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจเปิดบัญชีและจัดพอร์ตการลงทุนกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner จำกัด ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมและกองทุนส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อเราได้ที่ line @merchantasset หรือโทร 02-660-6689 นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนักลงทุนควรตัดสินใจให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันครับขอบคุณและสวัสดีครับ